สวัสดีวันพุธค่ะพี่น้องคะ วันนี้เราจะไปเปิดประสบการณ์ให้กล้วยๆนะคะพี่น้อง หลังจากที่เอาเพิ่นมาอยู่กับแม่ที่ทำงานเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยสิพาเพิ่นไปเที่ยวแม่น้ำโขงกันจ้า วันนี้บรรยากาศเช้าๆก็จะพาเที่ยวชมสวนดอกไม้สวนแตงโมเด้อค่ะพี่น้อง นี่พี่เพิ่นกำลังทำความสะอาด เก็บเครือแตงโมมันเทาเครือค่ะพี่น้องฝนตกหลายเพิ่นก็สะออกไปข้างนอกจ้า นี่คือบรรยากาศเช้าๆของแม่น้ำโขงค่ะพี่น้อง พี่น้องแถวบ้านใกล้เลื่อนเคียงแถวนี้เพิ่นกะหาอยากหากินจ้าพี่น้องค่ะ ใส่มงใส่ม่องใส่เบ็ดจ้า ชมบรรยากาศแม่น้ำโขงเสร็จเรียบร้อยก็กลับบ้านค่ะพี่น้อง ไปเก็บผักบุ้งอีกคือเก่าแต่บ่ทายให้เบิ่งเด้อจ้าย่านพี่น้องว่าให้ <laughs> ช่วงนี้ผีผักบุ้งจับค่ะพี่น้อง อดบ่ได้คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ไปเก็บดอกแคก็เอามาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่างามงามหอมห้วยห้วยยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีๆเอาโหลดนะคะ พี่น้องคะกับการสูดโอโซนตอนเช้าๆจ้ะ ภารกิจเพิ่มเติมช่วงนี้ก็จะไปซื้อหมูหมูหรือไก่ไก่ให้กล้วยๆทุกวันล่ะค่ะพี่น้องคะคงจะปั่นจักรยานตะเลนตะเลนเขาไปในหมู่บ้านจังสีประจำนะคะ ร้านค้าแม่บุญที่บ้านนาโปจ้า ไปซื้อไก่ๆหมูหมูกะต่างออกกำลังกายเนาะค่ะพี่น้องคะอีแม่กับปั่นจักรยานจ้า ปั่นจักรยานกลับมาแล้วนะคะ ได้ไก่ไก่กับหมูหมูจ้าพี่น้อง เสร็จสิ้นภารกิจการเตรียมอาหารให้ลูกหมาแล้วนะคะกลับมาเตรียมอาหารให้อีแม่ละจ้าพี่น้อง มาแกะดอกแคเพื่อที่จะลวกจ้าพี่น้อง เมนูวันนี้ก็จะเป็นเมนูล้างตานะคะ พี่น้อง <laughs> เอ้าพ่อแมนตัวนี้นะคะ เมนูวันนี้ก็จะเป็นเมนูล้างตู้เย็นค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหยังคือว่าเมนูล้างตู้เย็นวัดตีพี่น้อง <laughs> เนื่องจากอาหารอยู่ในตู้ยงตู้เย็นนี่หลายมื้อหลายอาทิตย์แล้วค่ะพี่น้องค่ะ สองสามอาทิตย์แล้วนะคะ จะต้องล้างทำความสะอาดหรือจัดแจงแย่งกระตาออกมาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินให้มันแล้วค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเพิ่นจะบูดเพิ่นจะเสียนะคะ เสียดายจ้า หลังจากสายข้าวเสร็จอีนางกับเฮ็ดแบบง่ายๆด้วยจ้า เอาดอกแค่ทิ่มลงก้นหม้อนึ่งเลยจ้าพี่น้องค่ะ เฮาก็งัดปลาส้มออกจากช่องฟรีซจ้ะพี่น้องคะมาล้างทำความสะอาดดีๆ โอ้ยบ่หม่มผักบุ้งคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องคะมันไม่มีผักแถวนี้นะคะ ก็จะมีผักบุ้งนี่ล่ะมานึ่งกินแซ่บๆแซ่บคือกันนะคะ พี่น้องคะนึ่งใส่ปลาใส่กบนี่แซ่บอโลจ้าผักบุ้งก็ได้ มีพี่น้องหลายคนถามว่าเอาเจ้าบ่เคยไปกินข้าวข้างนอกจักเทื่อบ่เจ้าคือกินง่ายอยู่ง่ายคักแท้โอ้ยก็ไปอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ยามไปก็ไปอยู่จ้า เมนูอาหารในแต่ละวันกะมื้อสะดวกก็เฮ็ดมื้อบ่สะดวกก็ไปซื้ออยากซื้อกินง่ายๆคือพี่น้องคือกันนั่นแหละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆค่ะนึ่งผักบุ้งลวกดอกแคแล้วก็นึ่งปลาส้มจ้ะพี่น้องแซ่บๆนะคะ ขาดอย่างเดียวแต่แจ่วบ่ได้เฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะทำแจ่วพริกป่นเลยค่ะพี่น้องค่ะง่ายๆนะคะ มาเด้อจ้ามากินข้าวนำนางก่อนไปเฮ็ดการเฮ็ดงานจ้า